สวัสดีครับ มาพบกับครูหนุ่มนะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับครูหนุ่มก็จะพานักเรียนนะครับ มาทบทวนบทเรียนนะครับ ในห้องเรียน e-learning นะครับ เนื่องจากโรงเรียนของเราหยุดนะครับทำการเรียนการสอนนะครับ เนื่องจากเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิดนะครับ คุณครูก็เลยนำพานักเรียนนะครับ มาทบทวนบทเรียนในห้องเรียน e-learning นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทบทวนพร้อมๆกันเลยนะครับ นะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณครูก็จะพานักเรียนมาเฉลยใบงานนะครับที่ครูมอบหมายให้ในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ในเรื่องของผลของการเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่านะครับ ใบงานนี้นะครับคุณครูให้นักเรียนนะครับ จัดหมวดหมู่โดยสังเกตภาพสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตและปัจจุบันนะครับ จากนั้นนำตัวเลขนะครับใต้ภาพนะครับ เอามาจำแนกลงในตารางนะครับ ในตารางก็มีอยู่สองช่องนะครับ คือ ช่องแรกสีแดงนะครับ เครื่องใช้ในอดีตนะครับ สีฟ้าอีกช่องหนึ่งก็เป็นเครื่องใช้ในปัจจุบัน ให้นักเรียนจำแนกนะครับ สิ่งของเครื่องใช้ที่อยู่ข้างบนเอามาเอาตัวเลขมาเติมนะครับ มาดูนะครับ มาดูเครื่องใช้ในอดีตก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่า มีหมายเลขสองคือตะเกียงนะครับ ตะเกียงที่ใช้นะครับส่องสว่างในสมัยก่อนนะครับ หมายเลขสามก็อีแตนนะครับ ใช้ในการเกษตรนะครับ หมายเลขสี่เกวียนนะครับ ยาน ยานพาหนะนะครับ ใช้วัวใช้ควายลากในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็หมายเลขเจ็ดนะครับ เตานะครับ ขอโทษครับ เป็นเตารีดครับ เตารีดใช้ถ่าน ถ่าน ถ่านเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับ ในสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็ต้องใช้เตารีดแบบใช้ถ่านนะครับ ที่เราเอามา ปิ้งย่างนี่นะครับ แล้วก็หมายเลขเก้าเครื่องปั้นดินเผานะครับ แล้วก็ หมายเลขสิบเตานะครับ หรือเตาอังโลนะครับนะครับ เป็นเครื่องใช้ในอดีตนะครับ ต่อไปเครื่องใช้ในปัจจุบันมีอะไรบ้างนะครับ มีหนึ่งนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ มีหมายเลขห้าเตารีดไฟฟ้านะครับ หมายเลขหกหลอดไฟฟ้านะครับ แล้วก็หมายเลขแปด หม้อหุงข้าวนะครับ นี่คือใบงานที่ครูมอบหมายให้นักเรียนทำในอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ต่อไปนะครับคุณครูมีใบงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นใบงานนะครับ ทบทวนในบทในเรื่องของผลการเปลี่ยนแปลงนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ใบงาน นะครับ ใบงานนี้นะครับ ชื่อเรื่องเรื่องใบงานก็คือผลของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆตามกาลเวลานะครับ คุณครูให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกนะครับ หน้าข้อความที่เป็นผลดีนะครับ อ่าแล้วทำเครื่องหมายผิดหรือเครื่องหมายกากบาทในหน้าข้อความที่เป็นผลเสียนะครับ ก่อนอื่นนักเรียนก็ต้องอ่านแถบข้อความที่กำหนดคุณครูกำหนดให้ตัวสีเหลืองในตารางข้างล่างนะครับ แล้วจำแนกว่าอะไรคือผลดีอะไรคือผลเสียนะครับอ่านะครับ มีทั้งหมดอยู่หกนะครับหกข้อความนะครับ อ่ามีทั้งหมดหกข้อความนะครับ ให้นักเรียนคัดลอกใบงานนี้ลงในสมุดประวัติศาสตร์นะครับ อ่านะครับสำหรับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ มีใบงานทบทวนให้หนึ่งชิ้นนะครับนักเรียนเด็กๆอย่าลืมทำให้เรียบร้อยนะครับทำลงในสมุดประวัติศาสตร์นะครับและก่อนอื่นคุณครูจะไปนะครับคุณครูขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพนะครับไปไหนมาไหนนะครับพกพาแมสปิดจมูกปิดปากให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันการติดเชื้อของโรคโควิดนะครับวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณนะครับที่นักเรียนเข้ามาเรียนนะครับและทบทวนบทเรียน นะครับในห้องนี้พร้อมๆกันนะครับวันนี้คุณครูก็ขอสวัสดีครับ